มาเอ็ดดี้ท่นเดินเออเออยังเกาะประกาศประกาศประกาศว่าทีมงานบ้านหักเอ็ดดี้ท่นเดินเนี่ยขึ้นมาแล้วเดือดซึมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันเออเออมาซื้อมาได้ยืนเรียงแถวขายได้คาร์น่าซื้อบัตรให้ด้วยค่ะเอายังซีวินมอเตอร์ไซค์ซีคนนี่ยืนเรียงแถวหน้ากระดานพี่น้องเสื้อพี่น้องอยากเห็นน้องอยากท้าคือกันสิผ้าเล่นเกมมาเนี่ยเล่ยนยังเยอะร้องเพลงไปน้ำเออ คันดิกพี่ยุหัวผู้ใด้พู้นั้นตรงเตาหัวโอเคบ่นนี้่เราฟาปีนมากคผมพอเพียตัวท่อนนี่ติแพหบบอแต่เ้าฟาปีนทีแแหบเพชรตัวท่อนบ่เหมือย่อมแพ็ดจากเทียะเออแพบโคนมันขายโอเคเด้อวิกยิ่มหัวผู้ใด้พู้นั้นเตาเด้อเอาวิลี่ตีอ่าเฮ็ดเฮ็ดตั้งไดเกาะฮะเฮ็ดตั้งใดวิกส่งต่อไปให้หัวผู้ใด้พู้นั้นเตาโอ้ยเอ๊ะโอ้ยบ่เคยดิมึงจ้างฟังฟ้าได้บ่ได้โอเคโอเคพี่น้อง ใครอยาเห็นอดีตท่านเดอเอาซื้อบัตรซื้อตัวเต็มพี่น้องเด้อนะครับผมอนุญาติบัสเออเตรียมตัวกันหนึ่ครับก่อนเดอเฮ็ดดีๆเตดอเออเฮ็ดทม์แมย์ยอมแลครับผมเดี๋ยวเม่นกนเด็กิลปินถ้าเบิ้งจอบเบิ้งกันว่าอาจารย์บ้านฮักอดีท่านเดอสิท้ำตามสัญญาคือเมหมาว่านววับอกกับน้องเต้ยธนูศักนี่เบิ้งจ้างฟังฟ้าจวดเอิ่นซังน้องครับเรางงที่เบิ้งจ้างฟังป่า เอาพีดองไกใจิ๋วสีลอยคนเดียวกันจิสีลอยคนเดีวแช่เร็วจบแล้วอูคือมวนแต่คือจบไปแต่ว่อยากใช้บีกับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไท่านี่ตาอวหันนี่